กว่า สิบ ปีแห่งความเชื่อมั่นของผลิตภัณฑ์ BioAstin กว่า สิบ ปีที่สารแอสต้าแซนธินยังคงเป็นสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังที่สุดในโลก และกว่า สิบ ปีของความภูมิใจที่เราได้นำสินค้าคุณภาพเยี่ยมจากรัฐฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา ส่งตรงถึงมือคุณผู้ชมผู้รักสุขภาพชาวไทยตลอดมา เพราะด้วยภูมิประเทศของเกาะฮาวายที่มีภูเขาไฟใต้ทะเลนั้น ส่งผลให้พื้นที่ของเกาะฮาวายอุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆอย่างครบครัน และด้วยความเชี่ยวชาญผนวกกับเทคโนโลยีอันล้ำสมัยของบริษัทไซยาโนเทคที่มีประสบการณ์ในด้านการเพาะเลี้ยงสาหร่ายแดงเป็นพิเศษ โดยสกัดจากสาหร่ายทะเลเฮมาโตคอคคัส จนได้สารแอสต้าแซนธินบริสุทธิ์ บรรจุในซอฟต์เจลคุณภาพเยี่ยม เพื่อป้องกันไม่ให้สารแอสต้าแซนธินสัมผัสอากาศโดยเด็ดขาด มิฉะนั้นคุณภาพของสารแอสต้าแซนธินจะสูญเสียทันที ดังนั้นแบรนด์ BioAstin จึงเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในหมู่นักกีฬาที่ให้ผลลัพธ์ในเรื่องสุขภาพร่างกายเป็นอย่างดี และวันนี้เราขอยืนยันอีกครั้งว่าแบรนด์ BioAstin ของเรานั้นไม่มีนโยบายออกผลิตภัณฑ์แบรนด์ใหม่ๆเพิ่ม ผลิตภัณฑ์ของเรายังคงเป็นแบรนด์ BioAstin ตลอดมาและตลอดไป ด้วยประวัติอันยาวนานกว่า สิบ ปีที่ผลิตภัณฑ์ BioAstin ได้รับความไว้วางใจในเรื่องของคุณภาพ เพราะผลิตโดยบริษัทไซยาโนเทคบนเกาะฮาวายแห่งประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง